สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตูนนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูตูนมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง อ่า เด็กๆพร้อมจะฟังหรือยังคะ อะไรนะคะ อ๋อ พร้อมแล้วใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องป๋องแป๋งแปรงฟัน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำ ป๋องแป๋งแปรงฟัน ทุกวันสองเวลา ตื่นเช้าล้างหน้า และก่อนเข้านอน แปรงถูกวิธีตามที่แม่สอน ขนแปรงอ่อนๆ ช่วยฟันแข็งแรง แปรงฟันแปรงฟัน เตรียมขันเตรียมแปรง ขนนุ่มไม่แข็ง บีบยาบนแปรงช้าช้า บุ๋งบุ๋งกลั้วน้ำ ชุ่มฉ่ำหรรษา แปรงฟันข้างหน้า ช้าช้าขึ้นลง แล้วอ้าปากกว้าง วางแปรงตรงตรง แปรงขึ้นแปรงลง ตรงฟันข้างใน ทั่วปากมีฟอง ขาวฟ่องฟองใส แปรงทุกซี่ได้ ภูมิใจแปรงเอง แปรงเสร็จบ้วนปาก ไม่ยากป๋องแป๋งเก่ง แปรงไม่รีบเร่ง แปรงเองเก่งจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่ครูตูนเล่าสนุกไหม อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะว่านิทานที่ครูตูนเล่าเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าอะไร อ่า ป๋องแป๋งแปรงฟันนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆแปรงฟันกันหรือยัง ถ้าใครยังไม่แปรงรีบไปแปรงเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นฟันของเด็กๆอาจจะผุได้ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้ง อ่า เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนั่นเองนะคะ ก็คือในช่วงตอนเช้าและตอนก่อนเข้านอนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ฟันของเราเนี่ยสะอาด ไม่มีคราบเศษอาหารติดคาอยู่ที่ซอกฟันของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเศษอาหารหรือคราบอาหารเนี่ยติดอยู่ที่ฟันจะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ ฟันผุนะคะ อาจจะทำให้ฟันผุได้นะคะ อ่ะ ฉะนั้นวันนี้เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะ ก่อนเข้านอนด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้ครูตูนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย